สวัสดีครับท่านผู้ชม ภาพติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้เรา stream ผ่านมือถือนะครับ ไปทางไหนทำงานก่อนแล้วกันนะครับ นะครับ แล้วก็มองเวงมองเวงหนึ่งปีวางเวงทำงานกันแล้วกัน ลงสิลงสิ ตอนนี้ยังไม่มีใครตายนะครับ โอ้ไกลเหลือเกิน วางเวง ตอนนี้เรา เราได้เป็นคนเก็บใบไม้นะทำความสะอาด รู้สึกว่าใบไม้นี่มันจะหนักเครื่องเหลือเกินนะครับไม่มีใบสองใบมันจะบินไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้ยังไม่มีใครตายนะ ทำงานไปยาวๆแล้วกัน โอ้มาแล้วอ้าวสีเขียวเสร็จแล้วฮะ ภาษาผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เขาพิมพ์ภาษาอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ ฉันเห็นเขาใน ห้องไฟฟ้าสีเขียวบอก ภาษาอะไร ผมอ่านไม่ออกนะต้องขออภัยด้วยนะครับ ภาษาต่างดาวเยอะเลย โอ้ยนอ สคริปต์ข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับสีเขียวสีเขียวบอกโอเคครับผมผมฟังไม่ออกนะครับเกมนี้ผมจะเล่นแบบ เดาๆเอาแล้วกันนะฮะ โอเค มาเริ่มกันต่อเลย ว่ามาตึกเตอสีเหลืองหรือเปล่า สีเหลืองหรือเปล่า อย่านะอย่านะ โอเคโอเค โอเคโอเค โอ้ ไอเราก็นึกว่ามาดี